อ้าว ถวายบังคมไหมค่ะ
มีเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
องค์ราชบุตรอาริมาน ยามวิกาลเช่นนี้ พระองค์ท่านมาทำอะไรณสถานที่ตรงนี้พระเจ้าค่ะ
เห็นวิ่งมาแบบตกอกตกใจมีเรื่องอะไรหรือพะยะค่ะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายทำไมตื่นเต้นจัง
ยามดึก วิ่งตื่นเต้นมามีอะไรกันเนี่ยฮะ
พระองค์ท่าน มีข่าวร้าย โดยยามนี้พระมารดาของพระองค์ท่านถูกลอบปลงพระชนสิ้นชีวิตแล้วพะยะค่ะ
เนื่องด้วยมีฆาตกร ลอบปลงพระชนองค์ราชบุตร อัศริยา แต่ประเหมาะเคาะดี ดวงของพระองค์ท่านยังไม่ถึงคาดไอ้ฆาตกร มันจึงใช้ดาบนั้น ฟันไปที่เรือนร่างของพระมารดาสุรินา จนสิ้นพระชนในที่สุด
พระองค์ท่านดีใจทำไมพระมารดาสิ้นชีวิตทั้งคนนะพะยะค่ะ
ไอ้ทหารถอย กูจะบอกมึงให้รู้เลย คนที่รอบวงพระชนไม่ใช่ใครก็คือกูเอง
องค์ราชบุตร
ระวังตัวไว้
ย้ายแล้วระยำ ทำอับปรี แม้บุพการี ยังไม่ปล่อย พระคุณมารดา มีค่าไม่ด้อย แต่มึง ลูกถอยสะทุน
กล้าว่ากูเหรอ
พอเรารู้เรื่อง ร้ายแรงแม้มันให้แสลง ใจเรา ทำไมท่านร้าย กันจริงเรา วันนี้เรา ขอลุ้น ท่านทำแบบนี้ได้ชะไหน ทำนิสัย อดสู้ ท่านใจยักษ์ อักตันยู เอ้าวันนี้เราจะสู้ดับศูนย์ เขาสร้างให้ท่าน เกิดมา ชะไหนจึงมาฆ่าแทนคุณ พระองค์ท่านทำได้ยิ่งไร พระมารดาเสียชีวิตทั้งที ยังดีใจ อีก จะฆ่าได้มันพี่น้องของตัวเอง
ฟังวาจา มันทำให้ข้านั้นเจ็บเหมือนถูกตอกเล็บเลือดไหล แล้วก็รีบลุกบุกไล่ โดยไม่ หวั่นไหว ว่าวุ่น ไอเรื่องขุนคนกูไม่สนหรอกครับ ชอบสร้างแต่บาปเกียรติบุญ
จับตัวราชบุตรอารินา
ฆ่ามัน ทหารฆ่ามัน
ในเมื่อมึงมีฝีมือ เชิญ
ก็เอาสิพระองค์ท่าน ถ้าไม่ยอมให้จับตัวแล้วก็ตายซะเถิด ทหารตามไป
ตามไปจับตัวไม่ได้
ช่วยด้วย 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 พ่อหนุ่ม
ท่านอาจารย์ เขาสั่งไว้
เอาอีกแล้วกู
ช่วยฉันด้วย
ว่าเนื้อคู่ เป็นผู้ชาย เจอที่ไหน ให้เกี่ยว
ทั้งเมืองซะละมั้งวันนี้
แม่คิ้วต่อ คอป้อง พี่หลง รักน้อง คนเดียว
ทำไมเนี่ย โอ้โห
แกเนื้อคู่มาเหรอทำแบบนั้นน่ะเฮ้ย ไอ้โยงไอ้โยง
อย่า
เฮ้ยมึงดูมั่งสิ
ก็เนื้อคู่เราเป็นผู้ชายก็คนนี้แน่นอนเป็นผู้ชาย
ผู้ชายจริงกูว่า หลวงพ่อดูไม่รู้เรื่องว่าพักกลับไปเผากุฏิทิ้งเหรอ
โธ่ หลวงพ่อดูแม่นที่สุดแล้ว
ไม่นะ
เขายังดูว่าแกนะ ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกมาเนี่ยทำไมไม่แม่นล่ะ
ใครกูก็เพิ่งนึกขึ้นได้ใครก็ใส่สังกะสีออกมาไงเกงในสังกะสีออกมาไงเนอะ
ไอ้หนุ่มน้อย เจ้าทำอย่างนี้ ทำได้เช่นไรเดี๋ยวฮะ รู้หรือเปล่าว่าข้าคือใคร
ท่านคือใคร
ข้านี่แหละ อัศนียาเป็นเจ้าของเมืองนี้
อัศนียา
เพื่อนผมมันไม่เข้าใจต้องขออภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมด้วยพระยาค่ะ
โอ้โห ลักษณะยังเด็กอยู่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
เด็ก เนี่ยเจริญเนี่ยเด็กคนเนี้ย
ไอ้หนุ่มอยากจะเป็นทหารหรือเปล่าเดี๋ยวทั้งสอง
อยากพะยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องช่วยข้า เพราะตอนนี้ทหารภายในเมืองมันคิดกบฏ มันจะฆ่า
ทหารในเมืองคิดกบฏ
อัศนียา
ต้องการลอบปลงพระชนพระองค์
ใช่
ฝ่าบาทอย่าได้หวั่นใจไปเลยมีหม่อมชั้นสองคนอยู่ทั้งคน ไม่ต้องกลัว
หม่อมฉันจะช่วยเองพี่ค่ะ
นั้นตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไป
ท่านอาจารย์
อ้าว
เขาสั่งไว้
โอ้โห
เอ๊ะมองแปลกๆนะ
มีเนื้อคู่ เป็นผู้ชาย ถ้าเจอที่ไหน ให้เกี่ยว แม่คิ้วต่อ คอปอง
กรรม
พี่หลง รักน้อง คนเดียว
แหม อะไรเนี่ยอยู่ๆก็จะมาเกี้ยว
ใช่แน่นอน
โหหน้าหวานๆอย่างนี้
เป็นคู่ฉันแน่นอน
ก็ดีเหมือนกัน ทิ้งดาบเลย แหม
อ้าว
เฮ้ยหรือจะใช่เหรอ
พ่อนกเอ๋ย นพรัตน์ว้ายตายแล้วใจเสียวเป็นไปชั่วขณะ
ไม่น่ามากับมันเลย
ใช่แน่นอนโต้ตอบอย่างนี้ใช่แน่นอน
พ่อนก เอ๋ย โอ้ยนพรัตน์ แหมจะมาเกี่ยวพินัท ชัยอนันต์ หัวอกสะทก ยืนสถาน เมื่อเห็นน้องนั้นโอ้ย จะมาจับอะไรแล้วเนี่ยแหมนบนี่
เฮ้ย นี่เราว่าพวกเราไปกันก่อนดีไหม
เมื่อเห็น
ทำไม
ให้เขา
น้องนั้น มาเกี่ยว ถ้าพี่ หนีไป ผ่าตัด จะให้สัมผัส เพียวๆ เอาไหม บ้าโอ้อะไรเนี่ย
นี่มาจับคนร้ายนะไม่ได้มาหาคู่
แหมเอาซะเคลิมเลยเคลิ้ม
เคลิ้มเคลิม
พูดเองตบเอง
นี่ เจ้ามาเกี่ยวข้าได้อย่างไร
ก็เจ้านั่นแหละเป็นผู้ชายคนแรกที่โต้ตอบข้า เขาร้องมาหลายคนแล้วไม่มีใครต่อเลยแสดงว่าเจ้ามีใจให้กับข้า
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
นี
เจ้าเป็นเนื้อคู่ข้าพระอาจารย์
่ บ้า
เดี๋ยว
บอกไว้
หรือไงฉันเป็นผู้ชายอกสามศอก
มันฆ่าเอา
พ่อหนุ่ม ไอ้นี่แหละคือทหารคิดกบฏต่อข้า
ฮะ
อัศนีวา
สองคนเนี่ยเหรอ
ไอ้สองคนนี้แหละ
อ้าว
รองตัวหมื่นยุทธ
นึกว่าเป็นเนื้อคู่
เรียกอะครับท่าน
ที่แท้ก็เป็นโจรปล้นแผ่นดินเอง
เนี่ย ท่านหลงเข้าข้างคนคนนั้น บุคคลคนนั้นแหละที่ร้ายที่สุดในแผ่นดิน
อย่าไปเชื่อมัน
ถ้าเข้าข้างเขาสองคนตายแน่
แน่นอนเลยมาเลยมาเลยกูซะด้วยไม่ต้องห่วงมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สู้เปล่าสู้เปล่าสู้เปล่า
ฆ่ามัน เฮ้ย ฆ่ามันฟันไม่ให้ตั้งตัวเลยเหรอเฮ้ย
สู้เปล่าสู้เปล่า
เอ้า ท่านหยิบอะไร
เปล่านี่ ว่าแต่เจ้าเถอะ กำลังจะรู้แพ้รู้ชนะ ยุติการรบด้วยสาเหตุอันใด
เดี๋ยวก่อนท่าน คือว่าพอดีของข้าหาย
ของหาย
ใช่แล้ว
กลางสมรภูมิรบอย่างนี้ พกของมีค่ามาด้วยหรือพ่อหนุ่ม
ของของเราอยู่กับท่านหรือเปล่าขอดูหน่อย
ไม่มี ขอดูทำไมก้มต่ำจัง
คือว่า ตอนนี้ ทองข้าหายไป10 บาท ข้าไม่มีจิตใจที่จะสู้กับท่านแล้ว
นี่กลางสมรภูมิรบเยี่ยงนี้พกทองหนักถึง10 บาทเชียวเหรอ
10 บาท10 บาทจริงๆ
สาบานได้ ว่าข้าไม่ได้นำของของเจ้ามา
ใช่ แน่นะ
แน่ใจสิ
งั้นท่านรอข้าอยู่ที่นี่ ข้าจะไปตามหาทองข้า10 บาท หากแม้นข้าได้ทองของข้าแล้ว ข้าจะกลับมาต่อสู้กับท่าน ถ้าท่านเป็นลูกผู้ชาย ท่านต้องมาเจอกับข้า แต่ถ้าหากว่าข้ามาและไม่เจอท่าน ท่านก็คือหน้าตัวเมีย
พ่อหนุ่ม บุรุษหนุ่มผู้นี้ ใบหน้าค่าตาคับคล้ายคับคา และสิ่งของที่ทำตกหล่น ฮะ ตลับนี้ เหมือนกับเคยเห็นมาก่อน ถ้าอยากจะรู้ใจความที่แน่แท้ ถือวิสาสะ เปิดดูข้างในจะดีกว่า ฮะ เมื่อยามได้แล ผมต้องตะลึง หวน คิดไปถึง ความหลัง โอ้เมียจ๋า คิดถึงจัง ผัวยัง คอยหวังไว้ว่า จะได้ พบ อยู่พร้อม หัวใจพี่พร้อม เฝ้ารอ อยู่พร้อมลูก และแม่พ่อ หัวใจ คงสุขหนอ พร้อมหน้า นี่ภาพเมียเก่าเคยถ่ายร่วมกันฝากไว้ เมื่อวัน วิวาห์ ให้จริงๆด้วยหรือนี่ ว่าอย่างไรพ่อหนุ่ม
รอนิดรอหน่อยทำเป็นร้องไห้
เจอไหมไอ้ทอง10 บาทที่เจ้าว่าเนี่ย
ทองก็หายไปแล้วข้าไม่เจอ
ทองเจ้าหาย
ใช่
บอกเลยนะ ว่าไอ้ทอง10 บาทนั้นลุงก็ไม่พบ แต่สิ่งที่ลุงพบ มันก็เพียงตลับนี้เท่านั้น จู่ๆจะมาชิงเอาตลับในมือของข้าไป มันคงไม่ใช่ของของเจ้ากระมัง เพราะสิ่งที่เจ้าทำหล่นนั้นมันทอง10 บาทไม่ใช่หรือ
ท่านต้องรู้อยู่แก่ใจ ว่าของสิ่งนี้ เป็นของข้าหรือเป็นของใคร
เจ้าเจรจาเยี่ยงนี้กำลังจะบอกว่าตลับนี้นะเป็นของของเจ้า ไปขโมยใครเข้ามาหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ขโมย พ่อเขาให้ฉันมา
พ่อให้เจ้ามา
ใช่
แล้วเงินบาทหนึ่งมันไปไหนละไอ้หนู
อ้าว ท่านรู้ได้ยังไงเนี่ย
ประยง นี่เจ้าจำพ่อไม่ได้กันนั้นเลย หลวงราชเสนา พ่อของเจ้าประยง ครั้งที่พ่อไล่เจ้าจากบ้าน พ่อให้ตลับนี้ พร้อมกับเงินอีก1 บาท จำไม่ได้หรือลูก
ฉันจำได้แล้วจ้ะพ่อ
วันนี้พ่อดีใจ ที่ได้เจอลูกของพ่อ มือกำดาบกำทวน กลับมาเป็นชายชาตรีชาตินักรบไม่ใช่ประยงคนเดิมที่ขี้ขลาดตาขาว แต่ฟังพ่อให้ดีนะลูก บุคคลที่เจ้ามาด้วยเมื่อสักครู่ คือราชบุตรอาริมาน ไม่ใช่ราชบุตรอัศนียาอย่างที่เจ้าเข้าใจ และบุคคลคนนั้น มันก็คือ ไอ้กบฏแผ่นดิน
แสดงว่าฉันเนี่ยเข้าข้างคนผิด
ถูกต้องแล้วลูก
ช่วยเหลือคนผิดอย่างนั้นเหรอ พ่อ ฉันไม่เจอพ่อซะนาน ตอนนี้ฉันเก่งแล้วฉันสู้คนแล้ว
ถ้าอย่างนั้น
พ่อไม่ต้องมาดูถูกฉันอีกแล้วนะ
เอาเถอะนะ ต่อไปนี้พ่อจะไม่ดูถูกฝีมือของลูกพ่อ แต่เจ้าต้องแสดงฝีไม้ลายมือให้พ่อเห็นไปสิลูกจับตัวราชบุตรอาริมานมาให้ได้ แล้วพ่อจะพาเจ้า ขึ้นเฝ้าองค์ราชบุตรอัศนียา
ฉันจะรีบมาพ่อ
ไปเถอะลูก
เฮ้ยไอ้คนกบฏมึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนฮะ
หนีไปไหน
จะหนีไปไหนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฆ่ามัน
ตาย ฮะ
เฮ้ยเอามัน
ฆ่ามัน
เฮ้ย อ้าว ไอ้ยง
จะช้าอยู่ใหญ่แล้วฆ่ามัน
เดี๋ยวไอ้ยงมึงเข้าข้างคนกบฏไงเนี่ย เข้าข้างคนผิดคนร้ายไงเนี่ย
เพื่อน
ฮะ
กำลังจะเข้าใจผิด
ทำไมอ่ะ
คนที่คิดการกบฏ คือคนนู้น
เอาแล้วสองคน
นี่คนดี
นี่
ฮะ
พ่อฉันเอง
กูไม่เชื่อ พ่อมึงทำไมอ่อนกับกู
ห
นี่
น้าแพ้เครื่องสำอางเองหรือเปล่า
แกที่ไหนเนี่ยฟันเอาฟันเอาฟันไม่หยุดเลยอ่ะ
อ้าวคนมีแรงถึงเวลาฟันต้องฟัน
แหม
เพื่อน
เดี๋ยวจริงๆไงเนี่ย
มาทางนี้ก่อน
จริงๆคนกบฏคือคนนู้น
กูถึงว่าพูดจาไม่น่าเชื่อถือ เป็นที่อะไรเขาเลยนะ
ราชบุตรอาริบาล ยอมให้จับกุมแต่โดยดีอย่าให้ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าพวกเจ้าอยากจะจับตัวข้าเอาดิมัน มีฝีมือ เชิญ
ประยงลูกพ่อ พิสูจน์ฝีไม้ลายมือให้พ่อได้เห็น
อ่ะ
ว่าลูกชายของพ่อ มันไม่ใช่คนขี้ขลาดตาขาวเหมือนแต่ก่อน
เก่งแล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่สำนัก
อยู่สำนักดาบวัด
โอ้โหเก่งเยี่ยมมาก ในสำนักก็ไม่มีใครสู้มันได้
แหมทำเป็นเก่ง
เห็นไหม พ่อมึงเก่ง
พ่อภูมิใจ ในฝีไม้ลายมือของลูกพ่อ
แม่
ต่างจากเมื่อก่อน
เนี่ยพ่อเห็นมัน
ทำไม
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอย่างนี้นะ
ไม่ธรรมดานะพ่อ
สู้คนจริงเหรอ
พ่อ ไปดูข้างสำนักเถอะ
เป็นยังไงวะ
เนี่ยเห็นมันนุ่มนิ่มทำไม่รู้ไม่ชี้สาวๆเงี้ยป๊อดได้ป๊อดได้เลย
โอ้
จริงหรือเปล่า
อะไร ป๊อตป๊อตไม่ได้ตกปลามาป๊อตป๊อตป๊อต
แม่ เกือบตายเพราะคนแก่ไล่ฟันซะแล้ว
เปล่าในเรื่องกูต้องชนะ
พ่อแล้วคนนี้ใครเนี่ย
คนนี้ เขาชื่อว่าหมื่นยุทธ เป็นทหารขององค์ราชบุตรอัศนียา
พ่อ ฉันอยากจะเป็นเหมือนหมื่นยุทธเนี่ยพ่ออยากจะหล่ออย่างนี้มั่งอะพาเป็นทหารหน่อยดิ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
รอนะรอเหมือนกัน
เป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของพ่อที่จะให้ลูกพ่อเข้ารับราชการทหารเหมือนกับพ่อไปสิลูก พ่อจะพาเจ้าเดินทางเข้าสู่วังหลวง รับใช้องค์ราชบุตรอัศริยา อยู่ใต้เบื้องยุคลบาทของพระองค์ท่าน
ไปเถอะพ่อ
ไปเถอะ
ยินดีที่ได้รู้จักด้วย
เป็นทหารเพื่อน
ยินดีที่รู้จักสองคนเลย
จ้าจ้า
ไป